สวัสดีค่ะเด็กๆที่น่ารักทุกคนเลยนะคะ สัปดาห์นี้เด็กๆเรียนหน่วยบุคคลในโรงเรียนนะคะ แล้ววันนี้มาพบกับคุณครูนุชนะคะ คุณนุชก็จะมาสอนเรื่องคุณครูนะคะ เอ๊ะเด็กๆอยากทราบหรือยังคะว่าคุณครูมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง เอ๊ะเดี๋ยววันนี้เราไปเรียนรู้กันเลยนะคะ ไปเลย เดี๋ยวเรามารู้จักกับคุณครูกันดีกว่านะคะว่าคุณครูมีหน้าที่ทำอะไรบ้าง หน้าที่หลักของคุณครูเลยก็คือ สอนหนังสือนั่นเองเพื่อที่จะให้เด็กนะคะ เป็นคนที่มีความรู้ความสามารถในด้านต่างๆเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นการอบรมสั่งสอนเด็กๆนะคะ คุณครูก็จะคอยสั่งสอนเด็กๆนะคะ ให้เด็กๆเป็นเด็กดี เชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่ มีมารยาท มีน้ำใจดี ประพฤติดีนะคะ แล้วก็ไม่รังแกเพื่อนๆนะคะ เวลาเราอยู่ด้วยกันกับเพื่อนๆในห้องนะคะ คุณครูก็จะสอนว่าเด็กๆจ้า เด็กๆต้องรักกันนะคะ เพราะว่าเราเป็นเพื่อนกันถูกต้องแล้วนะคะ ต่อไปเลย ดูแลช่วยเหลือเด็กๆนะคะ คุณครูก็จะคอยดูแลเด็กๆในห้องทุกคนเลย แล้วก็คอยช่วยเหลือเมื่อเด็กๆมีปัญหาหรือว่ามีข้อสงสัยอะไรนะคะ อย่างเช่น คุณครูก็จะคอยช่วยเหลือเด็กๆคนนี้ว่า คุณครูคะหนูอ่านหนังสือไม่ได้ค่ะ หนูอ่านไม่คล่องเลย คุณครูช่วยสอนให้หนูหน่อยได้ไหมคะ คุณครูก็จะคอยช่วยเหลือเด็กๆนะคะ ต่อไป เดี๋ยวเรามาทำความรู้จัก กับ คุณครูระดับชั้นอนุบาล 2 กันเลยนะคะ ไปกันเลยค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ วันนี้เด็กๆได้รู้จักคุณครู มากขึ้นแล้วนะคะ คุณครูก็หวังว่าเด็กๆทุกคนจะเป็นเด็กดี น่ารักเชื่อฟังคุณพ่อคุณแม่นะคะ แล้วก็เชื่อฟังคุณครู แล้วก็ช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงของโรคโควิด-19 นะคะ คุณครูก็อยากฝากให้เด็กๆนะคะ ดูแลรักษาสุขภาพของตนเองนะคะ ให้แข็งแรง รับประทานผักเยอะๆเลยนะคะ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆ สวมหน้ากากอนามัยเวลาออกไปข้างนอกนะคะ เดี๋ยวเรามาเจอกันในบทเรียนหน้านะคะ วันนี้คุณครูนุชมีเรื่องมาสอนแค่นี้ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย
Da, da, da.